สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบเจอกับเอมี่เพชรยนต์อีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้เอมี่จะมาอัปเดตรีวิว Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่กำลังมองหาสนใจนะคะรุ่น Altis บอกเลยว่าห้ามพลาดคลิปนี้นะคะ เพราะว่ารถ Altis คันนี้นะสภาพเดิมโรงงานนะคะสวยงามมากๆนะคะราคาจับต้องได้ผ่อน หกพัน กว่าบาทต่อเดือนนะคะมาเดี๋ยววันนี้นะคะเอมี่จะพาลูกค้าทุกท่านเลยนะคะไปไล่ชมไล่ดูกันเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นรุ่นสเปค หนึ่งจุดหก จี นะคะสีบรอนซ์เงินนะคะเป็นรถสีบรอนซ์เงินสีเดิมโรงงานเลยนะคะเป็นรถปลดระวางนะคะบอกเลยว่าสภาพไม่มีชนหนักพลิกคว่ำกับสีกอไม้แน่นอนนะคะคันนี้นะเลขไมล์ใช้งานไปอยู่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น โลนะคะเป็นรถปี สองพันสิบหก คันนี้นะคะสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้า นะคะสำหรับใครที่ชอบนะคะอยากได้อยากโดนนะคะให้รีบมาชมได้เลยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะมาลองชมลองขับได้เลยนะคะ คันนี้นะคะราคาตั้งขายเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงไม่มีช้ำแน่นอนนะคะสำหรับใครที่ชอบนะคะรุ่นรถรถรุ่นนี้นะคะอยากให้ลูกค้านะคะชมคลิปนี้ให้จบเลยนะเพราะว่า เอมมี่นะคะจะพาลูกค้าเนี่ยไล่ดูตามจุดต่างๆนะของตัวรถเลยนะคะไปเราเริ่มกันที่หน้ารถกันก่อนเลยดีกว่า สำหรับส่งตัวไฟหน้านะคันนี้นะไฟหน้า multi reflector นะคะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะเป็นโครเมียมสามชั้นนะคะโครเมียมชั้นบนคาดยาวตลอดหน้ารถเลยนะคะ ในส่วนของตัวกระจังหน้าด้านล่างเป็นกระจังหน้าสีดำนะคะตัดกับตัวรถสีบรอนซ์เงินนะคะป้ายทะเบียนห้ากไก่ขอระฆังสามเจ็ดแปดเก้านะคะบอกเลยว่ารถคันนี้นะคะ หวยที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งออกสามตัวตรงเลยนะคะเจ็ดแปดเก้านะคะสำหรับใครที่ชอบนะคะเลขทะเบียนนี้นะรีบเลยนะคะเพราะว่าทะเบียนได้ทะเบียนนี้เลยนะทะเบียนสวยมากๆเลยนะคะสามเจ็ดแปดเก้านะคะ ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะคันนี้เป็นล้อแม็กอลลอยโรงงานนะคะเป็นแม็กอลลอยโรงงานนะสภาพแม็กก็สมบูรณ์นะคะไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักไม่มีร่องรอยการชนหรือขูดฟุตบาทใดๆนะคะสวยงามมากๆนะคะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่กระจกมองข้างของทางตัวรถทั้งสองฝั่งเลยนะคะ กระจกมองข้างพับเก็บปรับไฟฟ้าค่ะ ในส่วนของตัวคันนี้นะคะมีคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ฟิล์มรอบคันนะคะฟิล์มเนี่ยประมาณหกสิบรอบคันนะ นะคะสภาพดีเลยมาเดี๋ยวเราพาชมด้านในกันนะคะสำหรับในส่วนของตัวด้านหน้ารถคันนี้นะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก จี นะคะน้ำมันล้วนไม่เคยดมแก๊สนะคะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะคันนี้เป็นเบาะหนังสีเบจหรือสีครีมนั่นเองค่ะเบาะก็สภาพค่อนข้างดีเลยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่มีรอยแตกนะคะ คอนโซลด้านหน้าเป็นคอนโซลสีดำทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ตัดกับตัวด้านในสีเบจหรือสีครีมนะคะออกแบบมาค่อนข้างดีมากๆสวยงามสุดๆค่ะ นะคะเดี๋ยวสตาร์ทเลยให้ฟังกันเลย อืมมาเดี๋ยวพาเข้านั่งชมด้านในกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะเลขไมล์ใช้งานไปอยู่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน โลนะคะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน กิโลนะคะคันนี้ก็เป็นหน้าจอเดินไมล์ปกตินะคะในส่วนของตัวเครื่องเล่นคันนี้เป็นเครื่องเล่น ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ วิทยุนะคะสามารถ อ่านี่เลย เลือกได้เลยนะคะหรือว่าจะเป็นเสียบแผ่น ซี ดี ก็ได้นะคะ ในส่วนของตัวแอร์นะคะคันนี้เป็นแอร์อนาล็อกปรับมือนะคะลูกค้าอยากปรับแรงก็ได้ตามใจชอบเลยนะคะอยากให้แอร์เป่าทิศทางไหนก็ปรับได้เลยนะคะ เป่าเท้านะคะเป่าด้านบนได้หมดเลยหรือว่าเป่าลงเท้าอย่างเดียวก็ได้นะคะบางคนอาจจะชอบ ไม่เหมือนกันนะคะบางคนไหนชอบให้ลมเป่าเป่าโดนเท้าบางคนชอบให้ลมเป่าโดนหน้าบางคนชอบให้ลมเป่าทั้งเท้าทั้งหน้าก็เลือกได้เลยนะคะ เปิดเสียงไปเลยมีมัลติฟังก์ชันด้วยนะคะคันนี้นะใช้งานได้จริงนะคะเปิดเสียง เบาเสียง นะคะในส่วนของตัวคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันไดค่ะ นะคะแล้วก็ในส่วนของตัวที่จุดไฟนะคะมีมาให้เรียบร้อยแล้วใช้งานได้จริงนะคะไม่ชำรุดไม่พังนะคะ ที่วางแก้วน้ำนะคะสองแก้วนะ ที่พักแขนนะคะที่เก็บสัมภาระนะคะ นี่เลย ปึ๊บ สวยงามมากๆเลยนะคะคันนี้นะฝ้าเพดานด้านบนไม่มีร่องรอยเปื้อนนะคะไม่มีรอยหยัดอักขระนะคะไฟสองหน้าใช้งานได้จริงทุกดวงนะคะ นี่เลยนะคะไฟสองหน้าใช้งานได้จริงทุกดวง นะคะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะนี่เลย Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี นะคะรถมือเดียวของห้างป้ายแดงนะคะปี สองพันสิบหก ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะจ๊ะคุณลูกค้าค่ะ นะคะ แล้วก็นี่เลยนะสำเนารถต่างๆทุกอย่างมีให้หมดเรียบร้อยนะคะลูกค้าสามารถเอาเลขสำเนาตัวรถตรวจสอบศูนย์โตโยต้าได้เลยทั่วประเทศนะคะสามารถเช็คที่มาที่ไปของทางตัวรถได้หมดเลยนะ ไปนะคะเดี๋ยวเราพาชมจุดอื่นๆกันต่อสำหรับในส่วนของตัวกระจกทั้งสี่บานนะคะปรับไฟฟ้าหมดเลยนะคะกระจกคนขับหนึ่งบานนะคะปรับออโต้นะคะเป็นปรับออโต้หนึ่งบาน กระจกมองข้างนะคะพับปรับเก็บไฟฟ้าได้เลยนะคะพับปุ๊บ กดได้เลยนะคะน้องก็จะพับเลยนะคะแล้วก็กดเปิด เปิดเลยนะคะมาในส่วนของตัวที่เปิดฝากระโปรงหน้าจะอยู่ใต้พวงมาลัยนะคะเปิดฝาท้ายอยู่ใต้เบาะนะคะแล้วก็อยู่ติดกับที่เปิดน้ำมันเลยนะคะ ปึ๊บ ในส่วนของตัวที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะเดี๋ยวพาชมด้านในกัน เอมมี่เนี่ยสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะคะหนึ่งสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะคะก็ถือว่าไม่ไม่แคบนะรถรุ่นนี้นะคะ นี่เลยนะคะเหลือพื้นที่เยอะมากเลยนะคะแล้วก็นั่งสบายมากๆนะคะ รู้สึกว่าแบบ นะให้อารมณ์แบบนิ่มสบายนะคะนอนหลับบนรถแบบเพลินๆได้เลยนะเพราะว่านิ่มมากๆเลยรุ่นนี้นะ ใครเคยได้นั่งแท็กซี่เนี่ยบอกเลยนะคะว่ารู้จริงๆนะว่าอัลติสเนี่ยนิ่มมากๆช่วงล่างดีด้วยนะคะแล้วเรื่องการดูแล maintenance ถูกมากๆจริงๆค่ะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะโอนจองได้เลยนะคะเรามี marketing นะคะเซ็นไฟแนนซ์นะทั่วประเทศเลยฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะอยู่จังหวัดไหนของไทยก็แล้วแต่เรามีทีมงานวิ่งเซ็นลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะคะมาเดี๋ยวชมที่เก็บสัมภาระกันต่อนะคะ สำหรับคันนี้นะคะไม่เคยผ่านการดมแก๊สมาก่อนนะคะไม่เคยติดแก๊สไม่เคยเป็นแท็กซี่ปลดป้ายนะคะให้ตรวจเช็คได้เลยนะคะ แล้วก็ยางอะไหล่เนี่ยถุงข้อมือแม่แรงนะคะเรามีให้เรียบร้อยหมดเลยนะคะอย่างเช่นแม่แรงนะคะถุงข้อมือนะยางอะไหล่เรามีให้นะไม่ต้องห่วงเลย น็อตนะคะตามจุดสำคัญต่างๆนะคะอย่างเช่นฝาท้ายเนี่ยนี่เลยไม่มีร่องรอยการแกะแงะไขไม่มีร่องรอยการชนหนักนะคะไม่เคยถูกแกะมาก่อนเม็ดอาร์คนะคะตามจุดสำคัญต่างๆ นะคะไม่มีเม็ดอาร์คตัวไหนหายไปนะคะบอกเลยว่าสวยเดิมโรงงานทุกจุดค่ะคุณลูกค้าค่ะ นะคะสวยเดิมโรงงานทุกจุดแน่นอน นะคะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับตัว Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี รุ่นนี้เปิดตัวป้ายแดง แปดแสน ปลายๆเลยนะคะตอนนี้ตกเหลือมือสองเนี่ยเหลือ สามแสน กว่าบาทบอกเลยว่าหายไปเกือบประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้ นะคะ ไฟท้าย แอล อี ดี นะคะไฟท้าย แอล อี ดี แล้วก็คิ้วโครเมียมด้านท้ายนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังสองจุดด้วยกัน นะคะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ถึงสองจุดด้วยกันสำหรับตัวนี้นะคะในส่วนของตัวโลโก้โคโรล่าติส หนึ่งจุดหก จี นะคะเป็นโครเมียมแท้นะคะไม่ลอกไม่ดำไม่ขึ้นสนิมค่ะ นะรุ่นนี้บอกเลยนะเรื่องการดูแลเนี่ยหายห่วงได้เลยนะคะเพราะว่าอัตราสิ้นเปลืองของอะไหล่เนี่ยน้อยมากๆนะคะแล้วก็อะไหล่เนี่ยคือหาได้ได้ง่ายๆเลยตามร้านข้างทางหรือเชียงกงนั่นเองค่ะ นะคะในส่วนของตัวเชื้อเพลิงนะคะคันนี้นะเติมน้ำมัน อี แปดห้า เก้าหนึ่ง เก้าห้า นะคะ ยังไม่รองรับ อี ยี่สิบ นะ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบหก นะคะ สีบรอนซ์เงินรถปลดระวางนะคะของหน่วยงานนะคะบางคันนะคะมาจากราชการ บางคันมาจากบริษัทใหญ่ๆ บางคันเป็นรถระดับผู้บริหารใช้เองนะคะ รถประจำตำแหน่งนะคะพวกนี้นะบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะไม่สึกหรอแน่นอนนะคะ เดี๋ยวพาชมห้องเครื่องกันเลย ปึ๊บ นี่เลยนะคะ เครื่องยนต์สตาร์ทอยู่นะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะคะ พันหก หนึ่งจุดหก จี นะคะ เครื่อง Dual วี วี ที ไอ นะคะ เสียงเครื่องนิ่งมากๆนะคะ คันนี้แต้มสีโรงงานสวยนะคะ ไม่มีจุดไหนนะหายไป ไม่มีเม็ดอาร์คจุดไหนหายไปนะคะ ในส่วนของตัวน็อตตามฝากระโปรงหน้านะคะ ก็สวยงามหมดเลยนะคะ นี่ให้ชมใกล้ๆกันเลย สวยงามมากๆนะคะ ลูกค้าขาตรวจเช็คได้เลยนะคะ เอาช่างผู้ชำนาญการนะคะ มาเช็คได้เลยที่ศูนย์ บริษัทเพชรยนต์นะคะ เอาช่างมาเช็คได้เลยนะคะ คานหน้านะคะคานเดิมโรงงานแน่นอนนะคะ สติกเกอร์จากโรงงานนะคะข้อควรระวังนะคะตามมอกต่างๆนะคะทุกอย่างยังอยู่ครบหมดเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของพวกเรื่องของเหลือต่างๆเนี่ยเราดูแลให้นะคะแบตเตอรี่เราดูแลให้หมดเลย ไม่ต้องห่วงนะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นขับฟรีเก้าสิบวันด้วยนะคะขับวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้านะคะ นี่เลยนะคะ สวยงามสุดๆเลยนะ ตอนนี้รุ่นนี้ขายดีมากๆเลยนะเพราะว่าราคาจับต้องได้ผ่อนสบายๆดอกเบี้ยถูกนะคะ ฝากระโปรงเดิมโรงงานแน่นอนนะคะให้ชมเลยนะ สวยงามทุกจุดนะคะคันนี้ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะอยากได้อยากโดน สอบถามเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อหาเอมมี่ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปนะคะ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก นะคะสำหรับคนไหนนะคะอยาก add ไลน์นะลิงก์ ไอ ดี ด้านล่างใต้คลิปมีให้เรียบร้อยแล้วนะคะ add ไลน์หาเอมมี่ได้เลยนะคะ add มาเป็นเพื่อนกันนะคะ add มาทักคุยกันได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะย้ำอีกรอบหนึ่งนะชมคลิปนี้อยากได้ Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบหก นะคะ รถน้ำมันเบนซินล้วนนะคะ ติดต่อหาเอมมี่ได้เลยนะคันนี้จะเต็มฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า ผ่อนเริ่มต้นประมาณ หกถึงเจ็ดพัน บาทต่อเดือนนะคะ ดอกเบี้ยถูกมากๆนะคะวันนี้มีโปรโมชั่นของฟรี เก้าสิบ วันอยู่นะคะสำหรับใครที่อยากได้อยากโดนนะคะรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยแคปกันเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ